ดิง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  เอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยล่ะพร้อมแล้วเราชมคลิปกันได้ ไปเลย
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะ
บาย
วันนี้เราอยู่กับ Rock fruit อีกแล้วนะครับ ก็นี้ เราจะมาสอนหาเอ่อดาบ Renkoku นั่นเองนะฮะหรือ คุณโดนัทของเรานั่นเอง โดนัทติดไฟเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาสอนหาเลยดีกว่าว่าใช้อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับที่เราต้องใช้คือ shard นะฮะ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ตรงนี้ เดี๋ยวสอนทีนะหาไงฮะเราเอาไฟ อ่ะเราใช้แค่นี้สองอันอันนี้ ซึ่งไอ้อันเนี้ยหาได้จากหาได้จากโลกแรกนะฮะอ่าส่วนนี้หาโลกสองโลกนี้เลยก็ ซับออฟไฟนะจะหาจากบอสตรงนี้ ไม่มีบอสเขาเรียกมอนมาเออน้องมันเป็นมอนนะฮะ อ่ะตรงนี้เลยฮะโอกาส drop คือสงสัยสงสัยนะฮะแต่ก็ไปซื้อเอาเถอะง่ายกว่าเยอะนะฮะถ้าใครมีตังค์เยอะนะ เอาแล้วก็อัปเดตนี้นะเหมือนเขาจะ rework skill ด้วยนะครับของเจ้าวันพัน อ่าวันพันแมนนะฮะวันพันอ่ะ เนี่ยฮะ เปลี่ยน effect skill นะนี่ยกยกพื้นขึ้น C ก็ต่อยเป็นซีเรียสพันนะแต่ใหญ่ขึ้นนะ ก็น่าจะแจม เอาละให้เรามาเกาะซาสึเกะนะครับเราจะเห็นได้ว่า จะมีเอ่อคุณ Renkoku หัวล้นอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วก็ซื้อไป ส่วนดาบนะเดี๋ยวเราไป test ให้โลกหนึ่ง ถ้า test โลกสองไม่น่าไม่แรง เอาละได้ดาบที่เรียบร้อย ขออนุญาตเปิดโหมดกัน เรื่องไม่มี อ่ามา โอเค สิบล้าน มาโอ้ เอฟเฟกต์ตึงเอาล่ะส่วนตีธรรมดาก็อืมพอได้ เอ้ยอันไอ้บอสตัวนี้เลือดเยอะนะไอ้มอนตัวนี้เลือดเยอะนะ ส่วน skill ก็ what the hell what อะไรวะนั่น อ๋อการตีวะมันไม่หมดเลย โอ้แจม X ล่ะ X เป็นการปาดไฟไปนะครับติดไฟด้วย เจ๋ง C อ่ะ กระบวนท่าไฟไม่ไหม้ เอาละเดี๋ยวเราต้องต้อง test โลกหนึ่งให้ดู test โลกนี้ไม่รู้แน่นอน เราก็จะไปหากระสอบของเรานะครับตัวเดิมเลยตรงนู้น เอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่หน่อย มาตรงเอ่อ Robux นี้หน่อยไม่รู้ได้ไหมแรงมั้ง เอาละเดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนเดี๋ยวตาย เอาละ stat ดาบผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะมาดูจะดีแรงหรือเปล่า ตี ว้าวก็ได้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยได้อยู่ทอแซกก็ วัด โอ้ โอ้ แปลว่าผมใช้ดาบ โอ้ นี่มันการหมุน infinite ไม่ มันได้แป๊บเดียว ก็ถือว่าดีอยู่นะ ดาบนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ นะ ถ้าดาบน่าจะแรงน่าดู นี่เราอัพดาบให้ดูเลยกันนะ กู reset ตัวสิวะ กูจะเดินไปทำไมเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราอัพดาบให้ดู บอส ไอ้พวกมอนนี่เก่งสุดน่าเป็น skeleton ป่ะเลือดเยอะสุดละ reset stat นะฮะ มา ให้เราลองอัพกันดีกว่า เอาสัก ห้าแสนแล้วกัน เอ่อ เอาสามแสนแล้วกันนะ สามแสนหนึ่งอ่ะ อ่ะ ลองดูว่าแรงหรือเปล่า อันนี้ผลยาง ชูลงโป้ง อ่ะเราขออนุญาตเปิดโหมดก่อน เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไม่มีเลือด เอาเรียบร้อยฮะ โอเคฟุบฟุบฟุบ ส่วนแซกก็แจ่มเหมือนเดิม แต่ว่าข้อเสียหล่นน้ำ เอาล่ะเรามาลองกับตัวที่มันแข็งแกร่งกันสุดดีกว่า เอ้ยมันตัวที่เลือดเยอะๆนี่ว่ะ นะเหมือนตอนนี้ว่าผมจะเกิดการอาการชักกระตุกขึ้นมา หายแล้ว โอเค นี่มันช็อตได้ เราไปลองกับไอ้ไอ้ตัวลูกบาศก์อะไม่รู้ชื่อละหันแล้วลืมละ มันถึกอยู่นะจำได้อิคิกิ โอเค เฮ้ยถือว่าแรงอะสี่ฮะ กี่ทีตายวะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ทีตายฮะ แล้วก็ตีเร็วมากด้วย เนี่ย บอกเลยว่าตีเร็วมากนะฮะเนี่ยโคตรเร็วเลย ตายละ เออสำหรับใครเอา เอ เอฟ เค บอสนี่ เอ เอฟ เค ได้เลยนะเนี่ยบอกเลย อ่ะมันดู skill Z ดีกว่าว่าแรงขนาดไหน ไม่โดน อ๋อ มันไกลไปนะ งั้น X อ่ะ โอ้ ครึ่งหลอด อ่า burn burn แรงอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่า burn ไปอะไรนะ burn เบลเซนเลือดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ Z อ่า Z ไม่นี่ไม่นิยมให้ใช้นะ มันเบามาก แต่ว่ามัน damage เรื่อยๆนะ แต่ทำไมมึงไม่ล็อกเป้าวะ มีนิ่งเนี่ย โอ้ เส้นกระตุก อ่า skill C ดีกว่า skill C นะ หัวสิงโต อ่า อยากเห็นหัวหัวสิงโตชัดอะ ให้มันลองปล่อยใส่หน้ากูดิ ไปมา ไปมาเลย อ๋อ เป็นมังกร เอ๊ะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมงง เดี๋ยวนะ ไอ้ปานไฟอ่ะ มันควรเป็น หัวเสือไม่ใช่เหรอวะ หัวสิงโตไม่ใช่เหรอวะ มันช่างมันเถอะ แต่นี้ผมรู้ว่า เอ่อ การหมุน infinity infinity เป็นแบบนี้นี่เอง เอาล่ะ ก็มันจะมีประมาณนี้นะครับนะสำหรับอัปเดตใหม่นะครับ ก็มีแค่ดาบ Renkoku แล้วก็ของใน shop ใหม่นะครับนะ ถ้าชอบอย่าลืมกด like กด sub ให้ด้วยล่ะสคริปต์นี้ขอตัวไปเต้นชักกระตุกต่อ แต่คลิปหน้า bye